สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine Entertain Night Live นะคะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐ อีกไม่นานแล้วนะคะที่ Nine Entertain Award กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรคุณผู้ชมรอติดตามนะ ไม่นานเกินรอค่ะ จะว่าไปแล้วประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ไม่เสียแรงนะที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งเมียหลวง คือเหล่าศิลปินเนี่ยมาเช็คอินกันเพียบ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมแจ็คสันหวังมาฉลองครบรอบ สามสิบ ปีที่ภูเก็ต
ขอบคุณครับ
ถูกเซอร์ไพรส์ร้องเพลง Happy Birthday กลางวงสัมภาษณ์สื่อไปเลยจ้า หนุ่มหล่อแสนดีพี่แจ็คแจ็คสันหวัง หลังเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบ ปี เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา โดยปีนี้นะคะ พี่แจ็คก็ขอใช้พื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตที่เจ้าตัวชื่นชอบเป็นการส่วนตัว จัดปาร์ตี้ โดยมีศิลปินดาราไทยกระทบไหล่ร่วมฉลองกันเพียบค่ะ งานนี้พี่แจ็คออกปากในวัยเลข สาม ขอจริงจังกับการทำงาน รวมถึงวางแผนชีวิตให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
I'm thirty now, and as a kid, I've never dreamed about being thirty. And I feel like uh, this age, I think it's more responsibility, and it's uh, gotta really settle down in terms of um, can't take everything too easy again, you know, and, and not, not everything is a joke anymore.
ขณะที่ซุปตาสายเลือดไทยอย่างหนุ่มเตน เอ็น ซี ที หรือเตนเววี ที่ช่วงนี้บินกลับมาทำงานในบ้านเกิดอยู่บ่อยๆ ทั้งในฐานะ mentor รายการช่วงเอเชียไทยแลนด์ รวมไปถึงการจัดแฟนคอนเดี่ยวที่เพิ่งจบไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ออกมาเคลียร์ข่าวลือ หลังหนุ่มเตนไปร่วมรายการหนึ่ง ซึ่งมีการพูดกันเป็นภาษาเกาหลี ก่อนแฟนๆจะไปค้นหาคำแปลในโซเชียลจนเข้าใจว่าหนุ่มเตนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจออกจากค่ายแจ้งเกิดอย่าง เอส เอ็ม Entertainment ค่ะ
อ่าไม่ครับไม่ครับไม่ครับ อันนั้นก็พูดเล่นๆกันนะอันนั้น ซับแปลผิดครับเพราะสังกัดก็ยังยังอยู่ เอส เอ็ม อยู่ด้วยครับ
ยืนยันว่ายังอยู่สังกัดเดิม แถมเพิ่มเติมปลายปีนี้ เจ้าตัวยังเตรียมมีผลงานสุดพิเศษกับเพื่อนๆสมาชิกวงเววี ให้แฟนๆชาวไทยได้กรี๊ดกันด้วยนะจ๊ะ
พามาคุยกับอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ตอนนี้เขาเป็นขวัญใจเบอร์หนึ่งของน้องแอบิเกล ลูกของชมพู่อารยา เจฟจะว่ายังไงคะ ตอนนี้มันมีคนคนหนึ่งค่ะ เขาพยายามจะเป็นคู่แข่งน้องอยู่นะคะ
ดูก็รู้แล้วว่าเนอะว่าตอนนี้คนที่ทำให้น้องแอบิเกลลูกสาว so cute ของคุณแม่ชมพู่อารยาใจฟูที่สุดหนีไม่พ้นหนุ่มเจฟซาเตอร์ที่ไม่ว่าใครจะพยายามเข้ามาเล่นด้วยช่วงนี้เจ๊เกลเขาก็ถามถึงแต่พี่เจฟพี่เจฟสุดหล่อแต่เหมือนงานนี้คนที่น่าเอ็นดูอีกคนเห็นจะเป็นหนุ่มพีพีกฤษฏ์นี่แหละที่พยายามใกล้ชิดเจ๊เกลทั้งเปิด เอ็ม วี ตัวเองให้ดูก็แล้วแต่กลับถูกเมินเพราะทั้งใจเจ๊เกลตอนนี้ยกให้พี่เจฟคนเดียวไปแล้วนะสิ
โอ้โหใจบางแล้วน้องทำหน้าอย่างเงี้ย เออมันแบบ คือคือดูคลิปนั้นแล้วรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะอ่าแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลยใจบางพี่ไม่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถวน้องไม่รู้จักพีพีพี่อะไรเงี้ยเราเลิกพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีเนี่ยแพ้ไปแล้วไม่ต้องเริ่มอะไร ไม่ต้องเริ่มพีพีแพ้ไปแล้วอ่าพีพีจบแค่นี้นะพีพีไม่มีไม่มีการแบบไปซ้ำต่อว่าเอ้ยพีพีรู้สึกยังไงอะไรไม่ไม่มีแล้วนะพีพีแค่ต้องทำใจ ดื่มดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผม
ก็เพราะขึ้นแท่นเป็น number one ของกันและกัน แต่หนุ่มเจฟเขายืนยันมาแล้วว่าในคอนเสิร์ตเจฟซาเตอร์ Space Shuttle Number แปด Asia Tour ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ ถึงเจ๊เกลจะไม่ใช่แขกรับเชิญบนเวที แต่แขกรับเชิญที่หนุ่มเจฟเลือกมารับประกันเซอร์ไพรส์แฟนๆได้แน่นอนเหมือนเดิมค่ะ
คุณผู้ชมคะประเด็นเรื่องของการเป็นหนี้และไม่คืนเนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงในสังคมเลยนะคะจะเล่าให้ฟังว่าพวกดาราก็เหมือนกันนะคะเขาก็มีปัญหาคนใกล้ตัวเนี่ยมาหยิบยืมเงินเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าแล้วพวกเขารับมือกับเรื่องนี้ยังไง
เพราะดาราเซเลบมักถูกมองว่าทำรายได้เป็นก่อเป็นกำดังนั้นจึงไม่แปลกที่หลายคนจะเจอปัญหาหนักอกเรื่องถูกเพื่อนขอยืมเงินจนทำให้เสียทรัพย์เสียความรู้สึกไปจนถึงเสียเพื่อนเลยทีเดียวละค่ะ
โอ้โหผมเคยแบบหลายอย่างมากเลยที่บ้านติดหนี้เอ่อโดนตามไล่ฆ่า เพื่อนจะตายทั้งคนผมก็ไอเราก็ไม่รู้เราก็ให้ เออที่ไหนได้โอ้ยไปติดพนันมาอะไรอย่างนี้ เอ่อหลังจากนั้นก็คือไม่ให้ใครอีกเลย
โดนตลอด โดนตลอดเวลา และทุกวันนี้ก็ยังโดน ช่วงที่เราลำบากเราก็โดน ช่วงที่เรามีเราก็ยินดีให้ แต่พอเราลำบาก เราก็คิดแค่ว่าคนอื่นอาจจะลำบากกว่าเรา จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้คืนเลยอ่ะ เราไม่กล้าที่จะไปทวงเขาไม่รู้ว่าเขาพร้อมคืนไหมเขาสะดวกไหมถึงเคยขั้นแม้กระทั่งแบบว่าแค่โทรไปถามเขาว่าเฮ้ยสบายดีไหม เขาทักเราว่าอะไรรู้ป่ะไปเรียกตำรวจมาคุยเลยพี่ผมไม่คุยเอาแล้ววันที่ยูลำบากยูมาขอยืมไอแบบหกหลักอย่างเงี้ย แต่พอ แต่ตอนนี้คือเขาก็ใช้ชีวิตดีเราก็เลยอ้าว
เมื่อก่อนเคยให้ให้แล้วไม่ค่อยได้คืน
ก็เลยไม่ให้ละ
ก็เลยไม่ให้แล้ว คือตอนให้เราเป็นเจ้าหนี้แต่ให้ไปแล้วเราคือลูกหนี้อ่ะเพราะเราต้องไปทวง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 อย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยไง
เออ บางทีคนทวงทวงจนอายเนาะ
ใช่มันแบบทุกเดือนน่ะไม่คืนสักทีวะอย่างเงี้ยเหนื่อยแล้ว
เออ
ในเมื่อเจอบทเรียนราคาแพงมาช่วยเตือนสติ ก็ทำให้เหล่าดาราคนดังต้องมีวิธีคัดกรองลูกหนี้ ไปจนถึงการรับมือเพื่อไม่ให้ต้องกลุ้มใจกับการเป็นเจ้าหนี้จำเป็นอีกค่ะ
ทุกวันนี้มีคอนเซปต์ใหม่คนขอยืมห้าหมื่นสมมุติเราไหวที่ทิ้งเลยกับคนคนนี้ความผูกพันที่เคยมี ให้ไปหมื่นหนึ่งถ้าเขาไม่คืนถือว่าตัดไปเลย
ทีที่จะทำให้เขาไม่ให้ไม่ให้เขาเลยได้ไหม
มีบอกว่าเงินอยู่กับเบนซ์ทุกคนวางหูทุกที ไม่รู้ นี่ยิ่งกว่าพระเครื่อง ที่ห้อยคออีก แค่แบบเออพี่ผมเดือดร้อนอ่ะลูกผมต้องเงินเงินอยู่กับเบนซ์งั้นไม่เป็นไรครับพี่
คือช่วยอื่นช่วยได้หมดเลย เอ่อหางานให้ทำอย่างอื่นให้เลี้ยงข้าวเลี้ยงได้แต่ถ้ายืมเงิน เดินหนีเลยไม่เอา
เออ
จะเลือกระหว่างจะเลือกผมหรือเลือกเงิน
ไม่ให้ครับไม่อยากเอาเงินซื้อศัตรู ให้มาเยอะแล้วไม่ใช่ไม่ให้ให้มาเยอะแล้ว แล้วก็โดนเบี้ยวทั้งนั้นบางทีก็รู้สึกอยากให้ อยากให้หมายถึงว่าจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับกูสักที จะได้ไม่ต้องกล้ายืมกูอีกอย่างเงี้ยจะยืมพันหนึ่งยืมหมื่นหนึ่งกูให้พันหนึ่งอะแล้วแต่เอาไปกินข้าวไป จบ
ใช่จากประสบการณ์จริงเลยก็คือช่วยไปครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็ ใช่ก็เลยแบบว่าไม่ไม่อยากไม่อยากแบบตัดจัดเพื่อนจากคนเนี้ยเพราะว่าเราสนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยแบบ ก็ต้องมาขอโทษจริงๆเราช่วยได้แค่นี้นะแล้วก็ยังอยากเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้ครับ พูดยังไงเราไม่ให้จะรักกันแค่ไหนก็ไม่ให้ครับเรื่องเงินก็เป็นเพื่อนกันอย่าขอยืมเงินเลยเราก็พูดตรงๆอย่าไม่อยากเสียเพื่อนอ่ะเราพูดอย่างนี้เลย
พี่ไมค์ ภิรมย์พรนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ตัดปัญหาการให้ยืมเงินเพราะว่ากลัวจะเสียเพื่อนและพี่เขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าเขาเคยเห็นตัวอย่างคนใกล้ตัวที่เป็นหนี้โดยไม่จำเป็นค่ะ
เป็นอีกคนที่ขยันทำมาหากินจนสร้างธุรกิจของตัวเองที่สามารถขยายไปในต่างประเทศได้ค่ะนักร้องขวัญใจผู้ใช้แรงงานไมค์ ภิรมย์พรที่ยอมรับว่าตัวเองก็มีหนี้แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักประมาณตนและจัดสรรเรื่องการเงินให้ดีเพื่อจะได้ไม่สร้างหนี้ที่ไม่จำเป็นค่ะ
นี่คือหนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจหนี้ของการ บ้านเราก็มีอย่างเงี้ย หนี้สินรถลาอะไรเราก็มีแต่ว่าเราต้องวางแผนเรื่องของการจัดการของเราได้เราเรามีกำลังได้แค่ไหนเราต้องทำแค่นั้นไม่ใช่ไปทำแล้วมัน มันเกินตัวบางทีคนที่ไปยืมเงินมาเนี่ยก็มาใช้มาเอามาใช้จ่ายในทางที่ผิด ไม่ได้ไปต่อยอดเงินใช่ไหมฮะเอามาทำอย่างอื่นไปเล่นการพนันมาซื้อรถซื้อลาซึ่งบางทีแบบเราเห็นแล้วก็มี ตัวอย่างแถวๆ เขตใกล้ๆบ้านก็มีเยอะบางทีเอาที่นาไปจำนองจำนองเสร็จแล้วให้ลูกมาคือแบบอยากได้รถไปซื้อรถมาซึ่งถามว่าเอามาแล้วไม่มีเงินส่งทำงานไม่มีอาชีพการงานที่มั่นคงก็โดนยึดไปก็ทุกอย่างหมดหายทั้งนาทั้งรถคือเราเนี่ยไป ตามในสังคมเขาบางทีเห็นลูกข้างบ้านเออเขาอยากมีเขามีรถขับอยากให้ลูกตัวเองมีรถขับแต่ถามว่ากำลังเรามันมีไหมอะไรเงี้ย
และแม้หนุ่มไม้จะพร้อมเจือจุนให้กับคนในครอบครัวแต่ก็ปลูกฝังเรื่องการใช้เงินแบบไม่เกินตัวควบคู่กันไปด้วยค่ะ
เราก็จะตั้งเป็นเงินเดือนให้เลยคำว่าทำก็มีเงินเดือนให้น้องชายเราก็มีเงินเดือนให้ อย่างน้องสาวก็มีลูกก็เราก็ให้ลูก เหมือนกับให้ทุนการศึกษาเขาเก็บแต่ละเดือนคือฟิกบัญชีไว้เลยส่งโอนเข้าให้ไม่ให้เบิก มาคือหมายว่าเขาจะได้มีเงินเก็บเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างน้องชายเงี้ยก็แบบ ก็มีลูกหลานลูกเขาก็มีเขาก็บอกสอนลูกว่าลูกเขาไปทำงานที่อย่างคนหนึ่งเพิ่งทำงานที่ไต้หวันลูกชายก็ต้องทำงานแล้วต้องเก็บเงินด้วยเก็บเงินแล้วก็ ก็โอนเข้ามาให้ใส่บัญชีพ่อแม่ไว้ด้วยตัวเองก็ต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
ส่วนปัญหาหนักใจเรื่องคนเบี้ยวหนี้ไม้บอกว่าไม่ค่อยเจอเพราะเจ้าตัวจะให้ยืมเฉพาะคนที่สนิทกันจริงๆเท่านั้นค่ะ
เกิดมาเป็นผู้หญิงนี่นะคะ เรื่องของความสวยเนี่ยมันหยุดไม่ได้จริงๆ ขนาดคุณอมราอัศวนนท์ล่าสุดก็เพิ่งไปขึ้นเขียงอัพหน้ามาใช่ไหมแล้วก็ออกมาสวยๆเชียวค่ะ
แทบจะชินตาไปแล้วกับความสวยที่เป็นอมตะของนักแสดงรุ่นใหญ่อมราอัศวนนท์วัย แปดสิบเจ็ด ปี โดยวันนี้นะคะเจ้าตัวยอมเปิดบ้านต้อนรับนายตะเทนแบบ Exclusive เพื่ออัปเดตความสวยหลัง สาม เดือนก่อนตัดสินใจขึ้นเขียงดึงหน้าและคอเป็นครั้งที่สองแม้จะใช้เงินตัวเองและใบหน้าตัวเองให้หมอลงมีดเพื่อเสริมความมั่นใจคุณแม่อมราก็ยังหนีไม่พ้นถูกแซะว่าอายุจะเข้าเลขเก้าอยู่แล้วต้องเสียเวลาทำหน้าใหม่ไปทำไมค่ะ
ทำให้เพื่อตัวเองไม่ต้องการให้คนอื่นมามานั่นแต่เขาเขาชมแล้วก็ดีใจนะดีกว่าเขาด่าเราใช่ไหม <laughs> บางทีเขาบอกอุ้ยจะตายจะตายอยู่แล้วจะไปทำทำไมบอกไม่เป็นไรตายสวย <laughs> ในความที่อาวุโส แล้วก็ผ่านชีวิตมาถึงบั้นปลายแล้วแปดสิบเจ็ดฉันขอเป็นครั้งสุดท้ายเอาดึงอย่างเดียวเลยดึงดึงไม่กลัว คิดก่อนเอ๊ะจะทำไหมหนึ่งเราก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเอาล่ะ อีกสามปีเถอะ อ่ะให้มันปิ้งปิ้งหน่อยพอไปไหนมาไหนไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าเป็นชั่วโมงสมัยก่อนเวลาแต่งหน้ามันต้องเอาสีขาวรองอะไรเงี้ยให้มันมันไม่เห็นแต่ใกล้ๆมันมันก็เห็นชัดแต่ตอนนี้ไม่ได้รองอะไรเลยทาแป้งนิดเดียวนะกรีดตั้งแต่ตรงนี้ลงมาที่ให้คุณดูตะกี้นะนะมันไม่มีแผลมาเก็บไว้ในหูแล้วก็ตรงคอนี่เขาก็ดึงเขาไม่ได้เย็บตรงนี้เลยนะเขาดึง เลาะเลาะแล้วก็ดึงสองข้างเอาไปเก็บไว้หลังหู
วันนี้ส่องกระจกบ่อยขึ้นมาก
ก็ไม่บ่อยแล้วเพราะถือว่าเรามีบุญแล้ว
อ๋อไม่ไม่ต้องไม่ต้องเช็คความสวยนะเพราะว่า
อ๋อถ้าอยู่บ้านก็สบายมากก็เขียนตานิดหน่อยแล้วก็สบายสบาย
แม้จะสวยถูกใจจนอยากออกจากบ้านไปอวดเพื่อนๆทุกวันแล้วแต่กลางเดือนนี้คุณแม่อมรายังเตรียมเข้ารับการผ่าตัดหนังตาที่ตกจนกระทบการมองเห็นก่อนจะตั้งใจหยุดให้หมอลงมีดไปอีกนานค่ะ
เหล่ามิจจี้ทั้งหลายนะคะมารวมตัวกันตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าสาวๆ ITZY ค่ะ เขาจะมาโปรยเสน่ห์แบบ Exclusive ในรายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ แล้วก็มีโมเมนต์ทำโรตีสายไหมด้วย
โอลินาสวัสดีค่ะพวกเรา ITZY ค่ะ สวัสดีค่ะเยจิค่ะ
สวัสดีค่ะ 리진ค่ะ
สวัสดีค่ะ 채령ค่ะ สวัสดีค่ะ 유나ค่ะ 와, 진짜 일 년 만인 것 같은데요. 일 년 만에 이렇게 태국을 다시 찾아올 수 있어서 너무 기쁘고 또 사실 일 년 전에 방콕 믿지들이 그리고 또 태국 믿지들이 굉장히 또 열렬한 사랑과 뜨거운 열정을 보내주셨어서 이번 콘서트도 굉장히 기대하고 왔습니다. 믿지 ไปกันเลย
저는 오늘, 아, 어제 방콕에 오고 나서 딱 드는 생각은 아, 여행으로도 정말 와보고 싶다라는 생각이 했던 것 같은데요. 일단 정말 할 게 다양하다고 생각해서 야시장도 다시 가보고 싶고 그리고 못 가봤던 예쁜 정원들이나 아니면 못 먹어봤던 음식들을 좀 먹어보면서 힐링을 해보고 싶습니다.
어, 저는 태국 음식을 정말 좋아해서 태국 음식을 좀 이미 많이 먹어봤지만 좀 더 내가 모르지만 너무나 맛있는 그런 태국 음식이 있다면은 찾아가서 먹어보고 싶은 마음이 있습니다.
어, 저는 추운 걸 싫어하는데 어, 날씨가 추울 때 따뜻한 태국에 와서 예쁜 바닷가를 보고 싶습니다.
네, 저도 휴양지로 많이 꼽히는 만큼 뭔가 휴양을 하러 이곳에 온다면 정말 이 여유를 즐기면서 바닷가에서 채령 언니와 함께 시간을 보내면 참 좋겠네요. 네.
저는 시원한 음료를 너무 좋아해서 솔직히 땡모반 하나면 이 뜨거운 날씨도 버틸 수 있지 않나 싶습니다.
어, 저도 원래부터 수박을 되게 좋아해가지고 이제 여름이 되면은 뭔가 여름 자체가 더위 때문에 싫어지기보다 수박을 생각하면서 그 더위도 달게 느끼는 그런 생각을 하는 것 같습니다.
어, 저는 어, 밖에 나가지 않고 시원한 실내에서 더위를 이기는 것 같습니다.
저도 더위와 맞서서 이길 자신이 없어서 더위를 피해요.
คุณยูนาบอกว่า
실내로, 에어컨으로. 근데 이게 이거 이름이 뭐예요?
โรตีสายไหม
โรตีสายไหม
โรตีสายไหม พงมา
Crazy
จะเคซี่
ไทยมิจิลังลังจุกจุก
สวยใสน่ารักเชียวแต่ละคน คุณผู้ชมคะ เก้า เมษายนนี้นะคะ ครบรอบอสมทคู่สังคมไทยค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนร่วมสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนการดำเนินงานในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริ ร่วมสมทบทุนได้นะคะที่มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเลขที่บัญชีนะคะ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะ สอบถามได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 นะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ เราจะมาอัปเดตข่าวกันได้ใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ